ครับสวัสดีนะครับเพื่อนชาวสวนคลิปนี้พามาดูนะครับนะทุกอย่างเกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไอ้นี่มันยังไม่ทันได้ตั้งอยู่เลยนะครับเพื่อนๆนะมันดับไป คงสายจะตั้งอยู่ในประลำนะครับแล้วก็ดับไปนะครับเพื่อนการเลือกต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับนะเพื่อนๆสำคัญสุดๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะเพื่อนๆนะจากการเรียนรู้จากการศึกษาเรื่องทำดินเรื่องเตรียมดินเรื่องการดูแลมาแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญสุดๆก็คือการเลือกต้นพันธุ์นี่แหละนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ต้นนี้นะผมซื้อ มาประมาณสัก1อาทิตย์นะเพื่อนๆนะชุดนี้10ต้นนะครับเลือกต้นเล็กได้10ต้น ซึ่งก็หายากมากนะครับพันธุ์มูซันคิงเป็นอะไรที่ผมหายากมากนะครับต้นเล็กนี่180 บาทนะครับเพื่อนๆแต่ต้นใหญ่ต้นนี้300 บาทนะครับเพื่อนๆจริงๆแล้วผมว่าจะไม่เอาต้นใหญ่นะครับในใจก็นึกไว้เสมอแล้วล่ะครับแต่ไม่ชอบอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยต้นเล็กนะมันหมดนะครับเพื่อนๆนะต้นเล็กนะมันหมดคือเป้าหมายปีนี้ผมจะปลูกอีกเพิ่มอีกประมาณสัก30ตอนนี้ก็ได้มายังไม่ถึง20เลยนะครับ ทีเนี้ยต้นพันธุ์เนื่องจากต้นพันธุ์ไม่ดีนั่นเองนะครับผมเลือกต้นเล็กมาได้10ต้นขนาดนี้ก็เลย ลองเอาต้นใหญ่มาดูสักต้นนะครับตอนแรกก็ดูดีนะครับนะแต่ตอนนี้แย่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นอย่างไร คงไม่ต้องไปหาเหตุผลนะครับนะว่าตายเพราะอะไรเพราะว่า เอาเป็นว่าต้นใหญ่เนี่ย ไม่ซื้อดีกว่านะครับเพื่อนๆซื้อต้นเล็กดีกว่าเหตุผลการตายเนี่ยผมคงว่าน่าจะหลายอย่างอยู่นะครับไม่ต้องชันสูตรพลิกศพนะฮะทิ้งเลยนะครับเพื่อนๆแล้วฉะนั้นนะครับเพื่อนๆมือใหม่ซื้อต้นเล็กอย่างไรก็แข็งแรงกว่าทนกว่าแล้วก็ซื้อมาพร้อมกันนะครับเพื่อนๆนะซื้อมาพร้อมกันยังไม่ทันได้ปลูกตายเลยนะครับตายต่อหน้าต่อตาเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับจากการเรียนรู้มาดีแล้วทำดินดีแล้วทุกอย่างเตรียมมาดีแล้วการเลือกต้นพันธุ์ ต้องทำให้ดีๆต้องเลือกให้ดีๆถ้าไม่ได้ดั่งใจก็ไม่เอานะเพื่อนๆนะ ไม่ได้แบบสเปคก็ไม่เอายังไม่เอาอย่าไปใจร้อนนะครับนะอาจจะมีโอกาสได้เลือกจุดใหม่อย่างนี้นะ เพราะว่าอย่างผมเนี่ยใจร้อนนะครับนะเพราะว่าพันธุ์มูซันคิงก็หายากนะครับพันธุ์หมอนทองสวยๆนะเยอะเลยแต่พันธุ์มูซันคิงสวยๆเนี่ยแทบไม่มีปัญหาเป็นปัญหาที่ผมแก้ยังไม่ได้นะครับคลิปนี้จึงมาเตือนเพื่อนๆมือใหม่นะครับนะการเลือกซื้อต้นพันธุ์นั้น เป็นส่วนประกอบที่จะทำให้เราปลูกทุเรียนสำเร็จได้เป็นอย่างมากเลยนะครับนะเพื่อนๆนะเตรียมดินมาดีเรียนรู้มาดีแต่ได้ต้นพันธุ์ไม่ดีก็ เหมือนนาดีๆแล้วใช้ข้าวปลูกพันธุ์ไม่ดีนั่นแหละครับนะเพื่อนๆสวัสดีครับ